ปากหมาไม่หยุด ว่าแนวใด คักอยู่บ่ เอ้า ก็มันเป็นรายการปากหมา รายการ รายการพูดไม่เพราะ รายการพูดจาหยาบคาย
ขอโทษในคำหยาบคายเนาะ
ค่ะ แต่ก็ใช้วิทยา ใช้วิทย์ยังของ
ใช้จักรยานในการรับชม
ใช้จักรยานในการรับชมสิ เออ เออ ถ้าข้อยหยาบคายใส่หัวกับบานหน้าเจ้าก็ขอโทษ <laughs> เนาะ ถ้าข้อยหยาบคายใส่กับบานหน้าเจ้าหา ก็ขอโทษ มันผิดตับเจ้า มักไผมักมัน ตรงไหนคะ ข้อยไปอยู่ช่องแม่ข้อย ข้อยไปด่าเจ้าบ่คะ ข้อยบ่ไปด่าเจ้า อันนี้สองมา ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีโอนเงินให้ ช่วยเหลืออ้นน้อยบอ แม่น้อยบอ พ่อหวันบอ หรืออ้นใหญ่บอ หรือว่าอุดหนุนอ้นน้อยบอ ในกรณีคนอื่นไม่รู้ แต่ ซื้อข้าวซื้อกาแฟให้ตาพง ซึ่งเงินนั้นก็ผ่านมาทางข่อยนี่แหละ เงินตัวนั้นน่ะ เงินที่ไปซื้อข้าวให้ลุงพงน่ะ กับกาแฟน่ะ ก็ซื้อผ่านมาทางข่อยนี่แหละ โอนมาทางข่อยนี่แหละ เออ 1,000 บาท เราโอนมาน่ะ ให้ 500 บาท ให้พ่อใหญ่หวัน 500 ไปซื้อข้าวกับซื้อกาแฟ เนาะ ส่วนที่ 500 ก็เราก็ซื้ออันนั้นอันนี้ให้กิน กินนำกัน ว่าซั่นซะ <laughs> เนาะ ถ้าบ่ฮู้รายละเอียดแล้วก็อย่าเอาเราไปเว้า แล้วก็บ่ต้องไปเว้าลาวว่าลาวดูแลแม่เราหรือยัง ส่งเงินให้พ่อให้แม่เราหรือยัง แจกจ่ายผู้ใดมันก็เรื่องของลาว เงินลาว ลาวพอใจให้ไผก็ให้ ลาวอยากให้ยายน้อยก็ให้ อยากให้อีอ้นน้อยก็ให้ อยากให้พ่อเฒ่าวันก็ให้ ซึ่งบ่ได้เกี่ยวหยังกับกู และกูบ่จำเป็นต้องไปนั่งดิ้นตายอีก เออ ลาวให้พ่อใหญ่พง 500 บาท กูสิไปนั่งอิจฉาพ่อใหญ่พงบ่ ความคิดสู สูคือความคิดต่ำแท้ เป็นหยังกูจังสิไปนั่งดิ้นตาย เอาเงิน 500 บาทนะ บ่แม่นว่ากูสิบ่ได้กินได้อยาก เออ พี่เลี้ยงให้กู กูบ่จำเป็นต้องมาเว้าให้พวกมึงฟัง นะ กูต้องมาเว้าให้พวกมึงฟังดอก พี่เลี้ยงลาวให้กูนะ เออ สาเหตุที่กูได้เงินนำผู้ใหญ่ใจดี เป็นหยังกูบ่ค่อยมักเว้า เออ กูบ่อยากเว้า เพราะว่าหยัง กูได้มองว่า เออ กลัวคนรู้ว่ามีเงิน บ่แม่น กับพวกมึงเอาเราไปด่า เอาผู้ใหญ่ใจดีกูไปด่าแบบนี้แหละ ด่าให้เพิ่นเสียๆ หายๆ นะ เพิ่นสิให้ไผหรือบ่ให้ไผ หรือให้กูหรือบ่ให้กู ซึ่งมันก็บ่ได้เกี่ยวกับกู ลาวพอใจให้ก็คือให้ ลาวพอใจซัพพอร์ตไผก็คือผู้นั้น บ่ได้เกี่ยวกัน แล้วก็บ่ต้องไปบอกให้ลาวพี่เลี้ยงนะ ลาวเลยพี่สาวใจดีกู กูว่า โอ๊ย เป็นเอื้อยฮักกู ลาวก็เป็นเอื้อยฮักเบิดทุกคน เออ อ้นน้อยอ้นใหญ่ แม่น้อยแฟมิลี่ พ่อหวัน ลาวก็เบิ่งเบิดทุกช่องทาง แม่หมอน เออ เราแยกแยะ ว่าเอิ้นกันแล้วเวลาเอิ้นกันกินเนาะ เวลาแตกแยกกันแล้วก็นินทากัน กูยอมรับนินทา นินทาอีหลี ยอมรับ นินทา เป็นไปบ่ได้ คนเฮาเล่นนำกันบ่นินทากันนี่เป็นไปบ่ได้ ขนาดสูเด้อค่ะ สูฮู้จักกันแค่ในโซเชียลเนี่ยนะ สูก็ไปจับกลุ่มจับก้อนกัน มารุมด่ากู เวลาอีนี่ด่าบ่ถูกใจ อีนั่นด่าบ่ถูกใจ สูก็ยังไปนินทากัน ก็ยังกัดกันคือหมานี่ มันก็บ่แตกต่างหยังกัน ความจริงใจบ่ได้มีให้กันเลย มีแต่ผลประโยชน์ล้วนๆ โอนเงินให้กู กูทำงานให้มึง ถ้ามึงไม่โอนกูก็ไม่ทำ ดีไม่ดีกูหาเรื่องว่าอย่างนั้นอย่างนี้ กูสร้างเรื่องเพื่อกูอยากได้ยอดโอน อยากได้ยอดขอทาน สูแฮงคัก อีพวกตกซับของแท้คน อีพวกขอทานของแท้เลยเนี่ย ช่องขอทานเนี่ยมันขอทานของแท้ มันบ่มาแหกปากข้ามปีข้ามชาติขนาดนี้ดอก เบิ่งมัน ชีวิตมันลมหายใจมันจักสิเบิดวะฮะ มันแหกปากด่าเขาเจ้า นะ ปาก ขอเงินไปขอเงินผู้นั้น ไปขอเงินผู้นี้ ถ้าบ่มีเงินให้ บ่มีพวกเหี้ยๆ ไอ้พวกผู้หญิงม้อยทั้งหลายนั่งทับแตกอยู่เฮือนน่ะ โอนเงินให้สูน่ะ สูได้สิมาขยันเฮ็ดใส่กูปานนี้ สูสิเอาหยังกับกู กูไม่มีอะไรแล้ว กูเหลือแต่ตัวแล้วตอนนี้ กูตกอับ กูเหลือแต่ตัวแล้ว สูเหยียบกูจมดินแล้ว แล้วไงอ่ะ กูก็สิว่า เหยียบกูจมดินแล้ว แล้วไง นะ กูตอนนี้ กูตกอับ กูเหลือแต่ตัวแล้ว สูเหยียบกูจมดินแล้ว แล้วไงอ่ะ กูก็สิว่า เหยียบกูจมดินแล้ว แล้วไง นะ กูไม่มีอะไรแล้ว กูไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะ กูก็แล้วแต่จิตใจกู กูอยากด่ากูก็ด่า กูบ่อยากด่ากูก็นอนทับแตกอยู่เฮือนนี่แหละ นะ ผู้ใดให้กูกินก็สาธุ ยกมือไหว้ ผู้ใดบ่ให้ก็แล้วไป นั่นแหละ หัวนอน เอาใจน้องให้มากๆ นะ กูบ่จำเป็นต้องเอาใจน้องกูดอก กูใจน้องกู กูบ่ได้เงิน เอาใจพวกหมาๆ แบบมึงอะดีกว่า เว้าเฉพาะพวกที่มันมักด่าข้อยเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ชอบดูเลย ถ้ามีคางคกไม่ชอบดูคางคก แต่รู้ทุกเรื่อง เสือกทุกเรื่อง พี่น้องเอ้ย นะ อันนี้ก็อยู่ได้เพราะกู เพราะพวกกูที่คอยด่ามึง มึงก็เอากระแสจากช่องพวกกูไปด่า ถ้าไม่ได้พวกกูด่า พวกมึงก็ไม่มีจะแดก ก็แม่นหั่นแหละ ก็คือสูหั่นแหละ บ่แตกต่างหยังกัน แม่น อาศัยด่าสูคือกัน กูก็ได้ด่าสู กูก็ได้เงิน สูด่ากู สูก็ได้เงินขอทาน สูในออนไลน์มันยาก มันยากที่จะทำได้ ว่าซั่นซะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ อยากเกินไปก็ไม่ได้ กูนี่ว่ากูด่ากูได้เงินได้ กูได้หลายหลายเด้ เหรียญหนึ่ง <laughs> เออ คลิปละเหรียญ กูด่าสุดแต่ละเทื่อนะ 30 บาท เหรียญหนึ่ง 30 บาท สองเหรียญก็ 60 บาท ถ้ากูเฮ็ดได้มื้อละ 10 คลิป กูก็ได้ 10 เหรียญต่อวัน สิว่าแนวใดซะ กูบ่ได้ บ่ได้ กูเมื่อยเนาะ กูบ่ได้ขยันปานนั้น
กินไก่
อิจฉาตาผง ตาผงได้เงินจากพี่เลียมเมื่อวาน ได้ข้าว 10 กิโล กาแฟสองห่อ
ความคิดที่มันต่ำ
มันนอนดิ้นตายแล้วป่านนี้ เพราะว่ายายเลียมทิ้งมันไปแล้ว
กับผู้คนน่ะ คนนั้น คนที่คิดแบบนั้นน่ะจึงพิมพ์มาได้ เป็นแบบนั้นเด้ เป็น
ยายเลียมทิ้งนางมนแล้ว เจ๊เลียมอ่ะ มันได้ถอยเลยนะเจ๊เลียม ทำไมไม่โอนเงินให้มันเป็นหมื่นเป็นแสนว่าซั่น
ไปบอกเพิ่นเพื่อหยัง
สิมาโอนให้เฮ็ดหยังล่ะ ลูกหลานเราก็มี ครอบครัวเราก็มี แม่นสู้บอกให้มันเลือดสู้กระเด็นออกจากปาก มันก็เป็นไปบ่ได้เด้ กูบ่แม่นครอบครัวเรา เราให้ดอก พันสองพัน เออ มันเราจะให้ แต่หลายกว่าหั้นก็บ่ขึ้นเงิน ทุกอย่างมันจำเป็นมีเหตุมันแล้ว อยู่บ่ซื่อสิมาเรื่องกูเอาเงินคนไปหลอกเอาเงินคนคือสุว่ากูนะ โอ้ย มันเป็นไปไม่ได้นะ เอาส่ำนี้ละ ขี้คร้านเว้า เมื่อยพี่น้องเอ้ย
ก็มัน
เว้า เมื่อยพี่น้องเอ้ย
ก็มันหลอกเอาเงินคนนี่ก็เว้าบ่เลยบ่แล้ว
จักข่อยใส่มารยาแบบใดหรอก
เออ
ข่อยบอกให้มันหาหลักฐานมา มันยังบ่เอามา
อันนั้นโกงแค่จังซี่แหม ป้า เกิดมาเขาก็บ่เคยเล่น
ข่อยหาบอกให้มันเอาหลักฐานมาน่ะ มันยังบ่มีหลักฐานกันเลยน่ะ
ไปหายืมเงินอ้อมมุกดาหาร อ้อมสะหวันนะเขต พ่อแม่เอาน่ะ
ไปหาหลักฐานมา กูบอก
ครอบครัวลวงโลก หายืมเงินคน
ลวงโลก คนหายืมเงินคนเขาใช้คำว่าลวงโลกเหรอ อีสะเงอบัก อีสะเงอ อีปึก
เขาเรียกว่าคนมีเครดิต
เออ
เออ โอเค
เออ ลืด
ก็เลยมาพักนี่ได้นั่น เพิ่นแล้วเลือดแปลงมาให้เมียข่อยนะว่าพี่น้อง คนใหญ่ ก็เลยมาพักนี่ได้นั่น เพิ่นแล้วเลือดแปลงมาให้เมียข่อยนะว่าพี่น้อง คนใหญ่ ก็เลยมาพักนี่ได้นั่น เพิ่นแล้วเลือดแปลงมาให้เมียข่อยนะว่าพี่น้อง คนใหญ่